ส่องให้ดูเนื้อหินชัดๆ อาเกตเซตเนี้ยด้วยความที่เป็นอาเกตเก่าๆเนี่ยเนื้อหินเขาก็จะสวยมาก แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆ เซตเนี้ยมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเขาแกะสลักเป็นรูปหัวใจเนาะ อันนี้คือการนำหินทั้งชิ้นเนี่ย มาแกะสลักส่องให้ดูเนื้อหินชัดๆค่ะ เขาจะเป็นริ้ว เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือหินอาเกตธรรมชาติ ไม่ได้ปรับปรุงคุณภาพ ไม่ได้ปรับปรุงสี เสน่ห์ของอาเกตเขาจะเป็นชั้นๆแบบนี้แหละ ส่วนในเรื่องของความเชื่อคนโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าหินอาเกตพกเป็นเครื่องรางเวลาที่จะออกไปแข่งขันเวลาที่จะออกไปรบเพื่อที่จะ ช่วยปกป้องคุ้มภัยให้กับเจ้าของนะคะ ตัวหินอาเกตนะคะ ยังมีพลังในเรื่องของความเชื่อว่าช่วยเรียกโชคลาภทรัพย์สินเงินทองให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของด้วย พลังบำบัดของหินอาเกตเนี่ยในสปาบางที่นะคะ ก็มีการนำหินอาเกตตัวนี้ดูดซับพลังที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับสร้อยข้อมือหินอาเกตนะคะ เสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้